รถไหนรถไหน
18จะลงแคมลงหน้าเมืองเลยจะไหวปะ
88
แคมมันเพิ่งลงเลยนะเพิ่งถึงซากไม้
เดี๋ยววันนี้
ประมาณ6-7 ตัว
โคตรอึ้ม
มีอะไรเปล่า
มี
ล่าสุดประกอบ i5 Gen 13ให้ลูกค้าไปงบแค่20,000ต้นๆเองครับ
เงียบไหมอ่ะพี่
อยู่ซากไม้น่าจะเยอะ
โอ้ตอนนี้ปีใหม่งบ30,000ก็ได้ i7 แล้วเดี๋ยว
DDR5 ครับ
มันไม่เหมือนผมซื้อผมตอนผมทำพอผมทำตอนก่อนโควิดปีนึงอะแล้วมันแพง
โคตรแพงตอนถ้า
30,000 27,000ได้แค่1050 Ti อ่ะ
หนึ่งเดิมบาน
ดู27,000ตอนนี้เลยแม่ง3060บ้างอะไรบ้าง
เฮ้ย27,000ตอนนี้เอาไป3070 Ti เลย
ใช่ป่ะ27,000อ่ะ
เอาโอ้เหลือ
อิดเหงาเว้ย
เริ่มแล้ว18แล้ว
ที่มีคนมันเนี่ยกูก็
สองหลายตัวนั่นน่ะใครอยู่เจริญกรุง8
ที่ไหนนะครับ
ตู้2เหงา
พระราม7แม่งเหงาจริง
ในโพสเนี่ยกูเหงา
แต่พูดถึง FPSO ก็วิ่ง2-300
เจริญกรุง5
ซากไม้เยอะจัดเลย
ตู้4
เหงามากสงขา
หาเท่ากันเลยกว่า
เกต
ตัวเว้ย
รับจากอเมริกาโน่รับจากอเมริกาโน่
เยอะ
เล่น warz sea ด้วยเหรอ
เท่ากันได้หมดอ่ะ
เนี่ย
เกตนพดลบ้านไหนชื่อน่ะ
โอ้ยหน้ามันเกิดชุดเต็มแคนแฮก
ใช่ป่ะ
เยอะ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 
แต่ว่าเขตนพดลมาเพชร
เยอะว่ะแฮกเกิดหน้าเมือง
ใครเล่นอ่ะ
เอ้ย
ขวา
โอ้ในโพสก็มี
เขาบอกเท่ากันได้หมดแต่แคนโค้ด
พัทนเหรอ
โอ้ซากไม้
นพดล
ซากไม้มันตายกันนี่หว่า
โหลโหล
ผ่าน
ซากไม้ผมตาย
ไม่โดนอ่ะไม่โดนโหลใครกูไอ้ตา
รีบรีบมาใครอยู่ตรงใต้ตรงไหนใต้
ไม่ตอบด้วย
บนตอป่ะ
ไม่สวนไปเลยนะ
ถ้าตายตรงบนตอยังอยู่
อยู่ตรง
ไอ้เกณฑ์พี่กูไม่ตอบอ่ะ
หน้าเมืองเกิดหรอ
ใครอ่ะใครอ่ะ
เปล่า
ไอ้ที่มันเกียร์รหัสนี้กันเหรอ
ไม่ได้เกียร์ไม่ใช่ผมไม่เล่นชื่อมันเหมือน
โหลโหลโหลมาแล้วไม่ปาก
มาพ่อตายเหรอ
ดีว่ะ
เหี้ยอะไร
เหี้ย
ก็ให้อ้วน
พี่
ไอ้อ้วน
ไอ้โอ้
ไอ้
โอ้โม่ข้างหลังมันมีอ่ะข้างหลังมันมี
เอากูปะ
นี่
เกียร์ละ
โอ้กูตายเลย
เยอะไม่ไหวบอก
อยู่18ครับ18
หรือว่าพี่เกดรวยกูจะพูดกูตายเลย
ยิงให้หน่อยดิ
ไอ้ที่มาโคลั่น
ต่อไม้ก่อนใครวะน่ะ
มาโคเฉยเลยมาโค
มิว
หมอเหี้ยหมอบอก
ยิงอยู่
หลังโล่อ่ะหลังโล่เห็นป่ะยิงดิโอ้3ตัวกิโล
โอ้3ตัว
โอ้ยเหี้ยหลังโพสก็มีอีกควย
หลังโพสมี
เยอะนะเอาหลังโพสก่อนในโพสปล่อยมันไปเลยผมไปโง่ตายให้มันแล้ว
เฮ้ยมึงมายังไหวปะพวกมึง
เอาเว้ย
แม่งด่าเสียหมาเลย
กูอยาก
ที่นี่มันทำไม
มันยิงแต่ตีเนี่ย
ไอ้เหี้ยรู้ไปหมดเลยนะไอ้สัตว์
เอาดิเอาดิเออยิงดิยิงดิ
ตายตายหมด
ตายปะ
ตัวเดียว
มีอีก
ตัวนี้ตัวนี้ตรงมาตรงมาตรงมา
มึงแตกก็กลัว
อะไรอ่ะไม่มันยิงไอ้นี่ยังวะ
มา กู้ของให้เพื่อนมึงหน่อยดิไอ้ลูก
เนี่ยพวกกูมี5 6
มันยิงไป
ไอ้เหี้ยป่าดิเฮ้ย
ควยอ่ะ
เหี้ยอะไรเหี้ยโอ้แตกแล้ว
ไอ้หมู
หมูพ่อ
ไอ้อ้วน
มึงแดก
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
เหี้ยอ้วนเหี้ยอ้วนพ่อมาพออย่าง
ไอ้พ่อมึงแดกอ่ะ
อ้วนพอใจไม่พอได้พอเลย
ตายโอ้โหพระเจ้า
แม่
ที่จุดเกิดแล้วก็แพ้มันยิงหลังเพื่อนอยู่ยิงฟรีเพื่อนอะเด็กพี่เพื่อนตาเพื่อนโดนกดอยู่น่ะ
ข้างโพสเหงา
ไปโดดยิงปุ๊บตายปั๊บเลยกู
กูโดนยับยับเลย
โอ้เหี้ยมืดเลยสเกิร์หินสอง
แม่งล็อกทางเลย
จุดเกิดก็มาเยอะทีเอาเพื่อนเกิดเนี่ยมองไม่เห็น
พยายามท
แม็กไม่มีต้องลงตัวเปล่ายังไม่คนโตเลย
ำมันจ้าซะเหลือเกิน
ไปหรือเปล่า
โอ้เธอไหนเนาะ
เซิร์ฟ4 18 18 18นะ18 18
ทนทนทนจะถึงแล้ว
คือ
จะมาเลยต้นไม้อะวัดเลย
พวกกูจะดิ้นแหละจัด
เดี๋ยวมึงรอเล่นเล่นไป
เฮ้ยหลังต่อมาเข้าไปตัวนึงใครอะแกนมอดอะ
แคทมอดแคทมอด
นอนอยู่
นั่นแหละนอนนอนดีเล่ามานอนดินอน
ล็อกได้มันอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ตาย
โอ้มันเกิดที่เลยพี่
ไอ้นี่ล่วงขนม
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ตรงโล่ตรงโล่ตรงโล่
แวะเลยมันเหงาที่
ตาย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 
ตีห้า
จะตาย
ได้สูงว่างั้น
ไปเก็บของตัวเอง
เจอทั้งมาเฮียตังปะคน
มาหลังโพสเพื่อนเราเคลียร์แล้วเหรอ
หลังโพสเคลียร์แล้ว
เฮ้ยเอ้าแล้วเพื่อนกูอยู่ตรงนั้นเล่นหลังมาร์เก็ต
ขอต่อด้วย
โอ๊ยตัวไม่ทันตัวโดนเลยเอา
ไม่ตายไม่ตายหลังมาเก็ตวิ่งหนีแล้ว
เอาขอหัวเคหน่อยมีปะขอหัวเคหน่อยใครอยู่ต่อมาไหม
ไปหลังหัวโดมาพี่หลังหัวโดมาตาย
ใครอยู่ต่อไม้เนี่ยไอขอหัวเคหน่อยมีปะ
เพื่อนเก็บไปอ่ะ
เฮียอะไรกันวะ
เอาเพื่อนเก็บไปเหรอจบเลย
เดียวแอร์
ไม่ไหวเลยล้าง
ไงวะ
คือตอนนี้นายพูดไม่หยุดเลยเว้ยประเด็นอ่ะ
ไอ้อ้วน
ไปเนี่ยเก็บไปอ่ะ
กูกูยับ
ใครเก็บไป
เฮ้ยเฮ้ยนายใจเย็นของผม
เอาของพี่เหรอจะยืมซะหน่อย
เงียบเฉย
ผมคิดว่าของพี่ชายผมเตือน
เอ๊ะวันนี้
เฮ้ยรวยเอามันกำลังหิมเว้ยเดี๋ยวออกสมหน่อยเว้ย
ดู
โอ้ยเฮียกูเกิดที่
เนี่ย
รวยเอารวยเอามันเก็บของจะดิสมันเก็บของจะดิส
เก็บปืนตรงมาด้วยนะสกา
หลังมาร์เก็ตเคลียร์ป่ะหลังมาร์เก็ตอ่ะ
มันวิ่งหนีอ่ะ
วิ่งหนีไปไหนครับ
ไปฝั่งโพสอ่ะไปไหน
มืดไอ้เหี้ยนี่มืด
ในโพสมีเหรอ
เยอะเลยแหละ
กี่ตัว
จะปาด
ตีก่อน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 
ขออนุญาตเลยนะ
อาจขออนุญาต
รับตีรับตีมาก่อนรับตีมาก่อนมาเล่นรับตีก่อนรับตีก่อน
ดุ้งหนี
อุ้ยมืดแม่
พวกกูล็อกขาดพวกกูขาด
พวกกูล็อก
ข้างในตัวเดียว
โผล่ไม่ได้โผล่เป็นตาย
รับตีก่อนพี่แบงค์เฮ้ยพี่รับตีก่อน
พวกกูอ่ะแก๊งตัวปัดสัตว์
ซ้ายกี่ตัว
โคตรดีเลยน้อง
ซ้ายเห็น3-4 ตัวเลยเฮีย
เก็บของกูไปแล้วเหรอวะ
ระวังระวัง
ไม่ตายไว้ไอ้เหี้ย
สกาอะไรล็อกวะสกาอะไร
หน้าสิเกิดมาเยอะอ่ะ
เฮ้ยเทียลงนะเทียล
ทีเอลอะไรนะปล่อยให้ทีเอลตีแม่ง
เทียลงเหรอเอ้ยไปตั้งโซนเถอะไม่ต้องตีละโพสอะ
ไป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 
โอ้เสริมหน่อยน้อง
ดันมาแล้ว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 
รับไหน
หลังโพสเลยไปดักหลังโพสเลย
เย็ดแม่จ๊อบเย็ดแม่จ๊อบ
รับมาร์เก็ตก็ได้นะ
เฮ้ยมีคน
เพราะว่าถ้าเราไปรับโพสอะเดี๋ยวหน้าโพสมันเสือกอะ
ยิงตอนนี้หน่อยดิหลังโพสอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว ตายตาย
ตาย
ตายตายเลยเฮีย
โง่ไหมโง่ไหมโง่ไหม
ตอนมีอีกตัวเห็นไหมเห็นไหมอยู่ตรงโล่ไม้มีตัวตอนนอนเนี่ยที่คอไปเห็นไหม
ตายในโพสตายสองแล้วเหลือตัวเดียวพี่ทางขวา อาจจะเล่นออกคมๆเลยตัวเดียวเลยออกมาปาดแล้วนั่งอยู่ เดี๋ยวระวังพี่อยู่อะไรกัน ตะกี้ตัวในโพสเอ้ยสองตัวสองตัวสองตัว
เหลือสอง
นี่ไงวะเออเหลือสองสวยในโพสเหรอ
โอ้ยโดนคอช่วยยิงคอได้เลย หมดแล้วกระสุนจะหมดแล้วนี่จะจากใจเลย
เก็บเล่นได้เก็บเล่น
มันมีตัวฉีกออกไปแล้วตรงนั้น
ตายตายคนตายคนตายคนตายเหลือตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ดักหน้าโพสหน่อยดักหน้าโพสหน่อยสอง
โพสได้จบเลย
ไม่ตัวฉีกออกข้างนอกตัวนึง
เอ้าหมดเหรอหมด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 
สวยพี่ชาย
ใครได้วะ
ของครับกันนะ
เอาไอ้เหี้ย หลังอูไอ้หลังมาร์เก็ต
โอลิมาโอเรา
ได้ได้ได้
ใครได้วะปล่อยใหญ่
หลังมาร์เก็ต
ผมปล่อยใหญ่เหรอ
แกยังหันมาดักหน้าเมืองมาแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วหน้าเมืองวิ่งแล้ว
เก็บกัน
เอ้ยยิงหลังให้ได้ยิงหลังให้ได้นะมันยิงหลังให้ได้
ทีเอลเยอะนะทีเอลเยอะนะ
กระตุกไว้เหี้ย
โอ้ยตายโอ้โหโดนคอตาย
เอาเพื่อนได้หมดเลยเนี่ย
โคตรเยอะเลย
เก็บไปเลยนะ
พี่เดียว
ผมไม่เก็บนะ
หลังมาร์เก็ต
ไอ้
หลังมาร์เก็ตมีนะ
ลูกปิงมาตัวนั้นฮัลโหลตีพี่ชาย
ไม่ตายเหรอ
ผมอะ
พี่ดักไว้นะพี่
ไอ้ดักหลังโพสได้
นี่ไปดักหลังโพสด้วยเล่นหลังโพสด้วยดิ
ขอลงมาแล้ว
สวยพี่
หลังโพสวิ่งเข้า
ไม่ได้พี่ไม่กระจายนี่แพ้นะผมบอกให้นะกระจายหน่อยไปดักบ้านสปริงด้วยพี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยจะตาย
แต่กระจายเข้าไปนะมันอยู่ตรงต้นไม้ขอดไม้ลมเยอะมาก
มันวิ่งมาแล้วนะระวัง
จู้
แล้วหิวมันหิวโต
ไอ้เหี้ยพี่ดีก็เข้าว่ะควย